ที่เขาติดในเนี้ยคือของจริงนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาของแนนใส่ไว้นี่ด้วย
ยังไม่ได้ออกจากเดธวาลเลย์กันเลยนะคะทุกคน วันนี้เราใช้เวลาอยู่ในนี้ก็ สาม ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ ตอนนี้เรามาหยุดที่ร้านของฝากค่ะ ของฝากจริงๆ แหล่งของฝากของอ่าเดธวาลเลย์เลยค่ะร้านนี้ เข้าแวะเข้าห้องน้ำเยี่ยมชมเฉยๆนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไร เพราะว่าอิ่มกันมาแล้วค่ะ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆค่ะ ขับอ่าไม่ได้เจอกันนะคะ แบบไปหยุดตรงไหนก็ค่อยเจอกันทีค่ะ เนินเนินเขาช่วงนี้จะออกเป็นสีเหมือนเหลืองหน่อยๆ ถัดมาก็จะเป็นหินสีดำค่ะทุกคน ก็เพลินดีนะคะ ข้างนอกตอนนี้ก็ร้อนค่ะ ขับมาเรื่อยๆ มาอีกประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะถึงเวกัส เราก็เริ่มเห็นคาสิโนแล้วค่ะทุกคน มาเจอร้านนี้เป็นร้านอาหารค่ะ เขาบอกว่าเป็น
มาดูว่าเขามีอะไรขายกัน
The World Famous เลยค่ะร้านนี้ ชื่อว่า Mountain Spring นะคะ มีทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor ค่ะ เราเข้ามาสำรวจด้านในกันเลยดีกว่า ก็จะมีโต๊ะเกมให้ลูกค้าเล่นนะคะ ด้านบนด้านข้างเห็นไหมคะ ที่แปะอยู่น่ะ เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ถ้าเป็นที่เกาหลีเขาก็จะเอากุญแจแล้วเขียนชื่อแล้วก็ไปห้อยไว้ที่ใดที่หนึ่งสักแห่ง แต่อันนี้เป็นเงินเลยค่ะ เขียนชื่อเขียนอะไรตามที่เราอยากจะเขียนค่ะลงไปแล้วก็แปะไว้แบบนี้เลย พาเดินเข้ามาอีกห้องหนึ่งค่ะ เป็นส่วนของบาร์นะคะ พอเข้ามาปุ๊บก็กลัวว่าจะไม่รู้ว่าเป็นย่านเวกัสค่ะทุกคนดูมีเกมให้เล่นแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอ่าเกมอะไรแบบไหนนะคะทุกคน แต่ก็คือคาสิโนย่อมๆค่ะ ไหนๆก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ร่วมกิจกรรมกับเขามั่งโดนตกค่ะ หนึ่งดอลลาร์ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ได้ยินเขาคุยกันว่าเขามีอยู่อีกที่หนึ่งหรือสองที่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนค่ะ ตอนนี้พวกแนนน่าจะอยู่ที่รัฐเนวาดาแล้วค่ะ ออกมาจากแคลิฟอร์เนียแล้วเนาะ เขียนชื่อเสร็จเรียบร้อยได้เวลาหา location ค่ะ เจอแล้วมุมนี้ทำเลทองค่ะทุกคน <laughs> เสร็จสรรพภารกิจค่ะ คุยกับคนรู้เรื่องแล้ว ตอนนี้ก็ออกมาเล่นเกมค่ะ เล่นกันก็ไม่เป็นน่าจะเล่นประมาณนี้ค่ะ น่าจะนับแต้มตรงที่อ่าไอตัวเนี้ยค่ะของเราไปหยุดว่าอยู่ตารางตรงไหนนะคะ
ชนะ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 อยู่คนเดียว
ตอนแรกแนนก็ได้คะแนนนำค่ะทุกคน หลังๆมาโดนตามเสมอกันแหละ พามาดูบรรยากาศด้านนอกเลยค่ะ เดินตรงเข้ามาอีกก็จะเจอเนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่โล่งๆ outdoor ช่วงที่แนนมามีลูกค้าก็ประมาณ
สดจากต้นเลย
ห้าหก คนค่ะ คลิปที่สองแล้วยังไม่ถึงอ่าที่โรงแรมเลยค่ะทุกคน คลิปหน้าค่ะ พาไปดูห้องพักที่ลาสเวกัสนะคะ